นะเพิ่มเข้าไปลบหนึ่งจุดสองกลายเป็นอะไรนะ output ที่ตรงนี้จะออกมาก็กลายเป็น อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง ถูกไหมนะก็จะเป็นบวก ศูนย์จุดหนึ่ง นะซึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง มากกว่า ศูนย์ แล้วก็เป็น หนึ่ง นะครับ integrate มาได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะได้เป็น หนึ่ง นะนะก็เป็น bit stream มาอีกปุ๊บนะได้ สองจุดห้า เอา สองจุดห้า มาลองนี้นะก็จะเป็น หนึ่งจุดสาม ลบ สองจุดห้า อีกนะเท่ากับลบ หนึ่งจุดสอง นะครับลบ หนึ่งจุดสอง ไป integrate กับนะดูตรงนี้เลยก็ได้นะไป integrate กับค่าเดิมนะครับ ก็จะได้เหลือเท่าไหร่ลบ หนึ่งจุดหนึ่ง นะลบ หนึ่งจุดหนึ่ง เอามา comparator นะครับนะลบ หนึ่งจุดหนึ่ง นะเอามา comparator กับศูนย์ก็ได้อะไรครับได้ศูนย์ออกมานะ output ตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็นศูนย์นะแล้วก็ตีมเข้ามาตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ก็ได้ศูนย์ละนะอ่ะทีนี้ไอ้ตรง mean out mean out เนี่ยมันคือค่าเฉลี่ยของ bit stream นะครับตัวตัว step ที่หนึ่งเนี่ย step ที่หนึ่งเนี่ยเราหาได้ bit stream เนี่ยเราเพิ่งได้หนึ่งอันถูกไหมเราเพิ่งได้หนึ่งค่านะวิธีการก็คือนะมันจะเอา bit stream นะครับที่เป็นหนึ่งเนี่ยแทน สองจุดห้า นะ bit stream ไหนที่แทนด้วยศูนย์เนี่ยเป็นลบจุดสองห้านะครับนะลบ สองจุดห้า นะอันนี้ก็จะเป็นตัวเดียวใช่ไหมอืมก็จะเป็นสองจุดห้านะครับนะส่วนด้วยหนึ่งอันนี้ก็จะเท่ากับ สองจุดห้า ต่อมานะครับมันจะเป็นตัวนี้นะจะเป็นหนึ่งนะหนึ่งตัวแรกนะครับ สองจุดห้า บวก สองจุดห้า ส่วนด้วยส่วนด้วยสองนะครับนะนะก็จะมีค่าเท่ากับ สองจุดห้า เหมือนเดิมนะอันต่อมาก็จะเป็น สองจุดห้า บวก สองจุดห้า นะ bit stream ตัวที่สามเนี่ยมันแทนด้วยศูนย์ใช่ไหมครับแทนด้วยศูนย์มันจะเป็นลบ สองจุดห้า นะแล้วก็ส่วนด้วยสามนะจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะก็คือ สองจุดห้า หารสาม นะจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปดสามสาม นะ งงไหมนะอ่ะให้เขียนง่ายๆ bit stream ถ้าเป็นหนึ่งนะก็คือนะถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งนะแต่ถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์นะมันจะเป็นสองจุดห้าบวกสองจุดห้าบวกลบสองจุดห้านะแล้วก็หารด้วยจำนวน bit stream นะครับ ก็คือจำนวนสามสามหลักนะก็จะได้ค่าตัวนี้ออกมานะก็คือค่าเฉลี่ย output ศูนย์จุดแปดสาม แต่เราทำไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีค่าความละเอียดเพิ่มขึ้น แล้วมันจะมีค่าใกล้เคียงกับคำตอบนะอันนี้เราเพิ่งทำแค่สามครั้งนะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ผมเอ่อผมย้ายผมย้ายมาตรงนี้ดีกว่านะย้ายมาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้จะได้เขียนได้คำตอบนะสองจุดห้าศูนย์จุดแปดสามสามนะอันต่อไปนะครับนะอันต่อไปตัวนี้นะพอมันเป็นศูนย์ปุ๊บ แทนตัวนี้ได้ลบสองจุดห้าใช่ไหมครับ ลบสองจุดห้ามาตรงนี้เจอลบอีกทีหนึ่งกลายเป็นบวกนะ มันก็จะกลายเป็นหนึ่งจุดสามลบกับลบสองจุดห้านะเท่ากับเท่าไหร่ค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสามจุดแปดนะครับนะเอาสามจุดแปดที่ได้ไป integrate กับลบหนึ่งจุดหนึ่งนะก็คือสามจุดแปดที่ได้เนี่ยไป integrate กับลบหนึ่งจุดหนึ่งครับลบก็จะได้เป็นเอ่อสองจุดเจ็ดนะสองจุดเจ็ดแน่นอนมากกว่าศูนย์นะให้เป็นหนึ่งนะตัวนี้ก็จะเป็นอะไรครับนะตรงนี้ก็จะเป็นคิดเล่นๆนะก็จะเป็นสองจุดห้าบวกสองจุดห้าบวกลบสองจุดห้าแล้วก็บวกสองจุดห้าทั้งหมดหารด้วยอะไรครับสี่นะเพราะว่าเป็น bit stream ตัวที่สี่แล้วนะก็จะเป็นห้าหารสี่นะก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า ค่ามันก็จะใกล้เข้าใกล้ความจริงเรื่อยๆนะถ้ายิ่ง bitstream มีค่าจำนวนมากขึ้น มันก็จะมีค่าเข้าใกล้นะค่าตัวเลขความจริงมากขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำไปเลยนะ ต่อเนื่อง สิบ ครั้งเลยนะครับอ่านี่ก็จะได้เป็น หนึ่งจุดสาม logic เป็น หนึ่งแล้วลบ สองจุดห้าเท่ากับ หนึ่งจุดสองนะเอานะลบ หนึ่งจุดสอง เอาไป integrate นะครับ ก็จะเหลือ หนึ่งจุดห้า ได้ หนึ่ง นะครับนะเอาไปกิน integrate ตัวนี้ก็จะเหลือ ศูนย์จุดสามนะก็ได้ หนึ่ง อยู่ดีนะครับนะต่อไป หนึ่งจุดสาม ลบนะลบ หนึ่งจุดสอง ไป integrate ศูนย์จุดสาม ก็ได้ลบ ศูนย์จุดเก้านะตอนนี้ได้บิตศูนย์แล้วนะต่อมานะก็จะเป็น หนึ่งจุดสาม ลบ ลบ สองจุดห้านะเท่ากับ สามจุดแปดนะเอาไปคิด integrate ลบ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ก็จะเหลือ สองจุดเก้านะเป็น หนึ่ง นะเท่ากับ หนึ่ง นะอ่าทีนี้เราสุดท้ายเราจะมาดู mean out นะ ไอ้ระหว่างนี้เดี๋ยวค่อยไปคิดนะครับอ่า mean out ของผมนะสุดท้ายก็จะได้อ่า bit stream ก่อนนะ ได้หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะอ่าถ้าเอามาคิดนะครับ ก็จะเป็นสองจุดห้าอ่าผมคูณเลยนะ มีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดนะครับ บวกกับลบสองจุดห้าคูณสองและทั้งหมดก็หารสิบนะสองจุดห้าคูณแปดคำตอบผมได้หนึ่งจุดห้านะครับ นะ ซึ่งไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าทำไมคำตอบมันไม่ไปลงนั้น เพราะว่าการที่เราคิดแบบนะวิธีการของ sigma delta เนี่ย มันจะต้องทำเป็นร้อยเป็นพันรอบ อันนี้ผมยกตัวอย่างวิธีคิดเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวโปรแกรมนะเดี๋ยวผมส่งตัวลิงก์ให้นะอ่ะเดี๋ยวให้นักศึกษาลองเข้า ลิงก์ที่ผมส่งให้นะ สักครู่สักครู่ อ่ะผมส่งให้ในไลน์นะ อ่ะทีนี้อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับอ่ะที่ผมเลือกใช้คำนวณก็คือ หนึ่งจุดสาม ถูกไหมคุณก็ลอง test ดูนะอ่ะ หนึ่งจุดสาม นะครับ ทีนี้มันก็จะมีการใช้ไอตัว one bit ใช่ไหมหนึ่ง bit เอ ดี ซี อันนี้ก็ใช้ตาม สองจุดห้า เลยอ่ะทีนี้มันจะมี step นะครับ step ที่เหมือนเราคำนวณไปนะครับอ่า step หนึ่งจุดสาม เปรียบเทียบกับศูนย์ใช่ไหมได้ หนึ่งจุดสาม integrate กับค่าศูนย์เดิม อันนี้เห็นหน้าจอผมเนาะเห็นหน้าจอผมอยู่เนาะ
อาจารย์ครับไม่เห็นหน้าจอครับ
เห็นหรือยัง
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เอาใหม่สมมุติว่า หนึ่งจุดสาม นะคือค่าที่ผมเลือกไปนะครับนะ หนึ่งจุดสาม ที่ผมเลือกที่จะวัดใช่ไหมนะจากนั้นใช้ sigma delta นะครับ <coughs> ตามการ <coughs> เปรียบเทียบนะ หนึ่งจุดสาม เปรียบเทียบกับค่าเดิมที่เป็นศูนย์เนี่ยค่าเริ่มต้นมันไม่มีใช่ไหมอ่ามันก็จะเป็น หนึ่งจุดสาม ลบศูนย์นะ integrate กับค่าศูนย์เริ่มต้นไม่มีเหมือนกัน integrate กับศูนย์ก็จะได้ หนึ่งจุดสาม นะครับ จากนั้นมาเทียบกาว นะหนึ่งจุดสาม เทียบ ground ก็คือศูนย์นะหนึ่งจุดสาม มากกว่าศูนย์ออกมาเป็น logic หนึ่งนะก็ไปเข้า one bit เอ ดี ซี นะได้ สองจุดห้า สองจุดห้า เอามาเทียบตัวนี้ diff กันนะครับนะก็จะได้เท่าไหร่ลบหนึ่งจุดสองนะเหมือนในตารางที่ผมทำนะครับนะลบหนึ่งจุดสองใช่ไหมมา integrate กับ หนึ่งจุดสามนะก็จะเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง comparator กับ ground ก็ได้ step หนึ่งนะเราจะเห็น bit stream ตัวนี้เห็นไหมนะหนึ่งก็คือ สองจุดห้านะศูนย์ก็คือลบสองจุดห้านะสองจุดห้าบวกสองจุดห้าหารสองก็ได้ สองจุดห้านะ step ถัดไปใช่ไหมได้ศูนย์มาแล้วนะพอศูนย์เอามาหา mean นะจะได้ ศูนย์จุดแปดสามสาม <coughs> นะเหมือนกับตารางนะครับทำไปเรื่อยๆสิบรอบนะนะเห็นไหมผมทำไปสิบรอบนะค่าได้ค่าได้หนึ่งจุดห้านะครับแต่ถ้าทำไปสิบสองล่ะนะทำไปสิบสองนะครับค่ามันก็จะวิ่งเข้าหาอะไร หนึ่งจุดสาม มากขึ้นเรื่อยๆนะครับนะทำไปเรื่อยๆนะค่ามันจะวิ่งเข้าหา หนึ่งจุดสาม นะเห็นไหมนะแต่เราไม่ได้ทำแค่สิบยี่สิบครั้งนะเราต้องทำเป็นพันเป็นหมื่นครั้งนะครับนะซึ่งกระบวนการของอการ เอ ดี ซี เนี่ยของตัว controller หรือตัว embedded เนี่ยกระบวนการมันทำทีเป็นแสนเป็นล้านครั้งเลยนะนะซึ่งมันเร็วมากนะครับนะมันไม่ใช่ว่าเรามานั่งคิดใช่ไหมอันนี้เราทำไปทั้งหมดห้าร้อยสิบสองครั้งนะครับนะค่าแรงดัน output ที่ได้ใกล้เคียงไหม หนึ่งจุดสาม นะถ้าเราทำเพิ่มไปอีกอะนะอ่ามันก็จะได้เนี่ย หนึ่งจุดสามศูนย์หนึ่ง หนึ่งจุดสองเก้าเก้านะเห็นไหมพอทำไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยค่า mean ของมันเนี่ยมันจะเข้าเข้าเข้าลู่เข้าสู่ค่าที่เราต้องการวัดอันนี้พอเข้าใจไหมซึ่งมันต้องทำจำนวนเยอะๆสมมุติว่าผม หนึ่งจุดเจ็ดมั่งอ่ะเป็นลบก็ได้นะลบ หนึ่งจุดเจ็ด อันนี้ผมใส่ค่าลบไปนะลบ หนึ่งจุดเจ็ด นะ step ของมันนะ อ่ะมันก็จะลู่เข้าหาค่าลบหนึ่งจุดเจ็ดนะค่า mean ของมัน ค่าเฉลี่ยของมันนะเราทำไปห้าร้อยสิบสองครั้งเห็นไหมมันก็จะมีค่าเฉลี่ย output เท่ากับหนึ่งจุดเจ็ดนะโอเค แต่การบ้านที่ผมให้ทำเนี่ยนะให้เป็นตัวอย่างเซิร์ฟเซิร์ฟลองคิดแบบนะ <coughs> เขาเรียกไงลองคิดแบบมันดูว่าเอ๊ะมันคิดอย่างเงี้ยมันคิดได้ยังไงนะแต่เราต้องทำนะไปเรื่อยๆนะเป็นร้อยครั้ง ค่ามันถึงจะใกล้เคียงค่าความจริงมากที่สุดนะครับนะอย่างอันเนี้ยเห็นไหมเราทำไปเรื่อย มันจะลู่เข้าหาค่าจริงนะเราเรียกลักษณะแบบนี้แบบว่า sigma delta เอ ดี ซี นะซึ่งส่วนใหญ่ก็นิยมใช้กันนะในพวกอุปกรณ์ controller ต่างๆนะโอเคนะก็ลองทำดูนะครับนะการบ้านลองทำดูนะให้เราเลือก เลือกมาตัวเลขหนึ่งนะ ที่เราอยากอยากจะใช้นะอ่าจะเป็นสองจุดสามห้าอ่าสองสองจุดศูนย์สองอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าเราเลือกมานะแล้วลองคำนวณด้วยด้วยมือก่อนนะลองคำนวณด้วยมือก่อนแล้วลองมาเช็คนะครับ ลองมาเช็คด้วยโปรแกรมนะเช่น สองจุดศูนย์สอง นะครับนะเราก็คำนวณลงไปนะสิบครั้งนะมันจะได้ค่าสิบครั้งที่สิบเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ก็ช่างมันไม่เป็นไรนะแล้วลองกดไปเรื่อยๆนะดูว่าค่ามันจะลู่เข้าหาค่าจริงไหมนะนะก็ประมาณนี้นะครับโอเค อันนี้การบ้านนะ ลองทำดูสองคนนะครับทำเป็นคู่เนาะใช่ไหมผมให้ทำเป็นคู่นะทำเป็นคู่ก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวอันนี้ค่อยมายกตัวอย่างครั้งหน้านะเรื่องของแรมอาจจะต้องใช้โปรแกรมซิมนะซิมวงจรเนี่ยเข้าช่วยนะครับเดี๋ยวใช้หลักการตัวนี้แหละในการหานะหาเขาเรียกอะไร หาแรงดันเอาพุตนะเออ นะเอ้ยหาแรงดัน Analog Input นะจากการใช้ตัว Counter ร่วมกับ Comparator ในการดีไซน์เนาะอ่าโอเค สมมติสำหรับสัปดาห์นี้ทำอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่อยมาทำตัวนี้ข้อที่สองต่ออ่าโอเคเอ่อมีใครมีคำถามเพิ่มไหมครับ วันนี้อาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะ ผมขอโทษทีพอดีติดภารกิจเลยต้องสอนออนไลน์
ส่งวันไหนครับอาจารย์
ก็สัปดาห์หน้าก็ได้ครับ ภายในสัปดาห์หน้านะส่งเป็นกระดาษนะครับทำเป็นกระดาษส่งที่ตรงหน้าห้องพักครูอาจจะมีชื่อผมอยู่ตะกร้านั้นนะส่งได้เลยเอาไปส่งได้เลย
โอเคครับโอเคครับ
ส่งข้อแรกก่อนนะ ข้อที่สองยังไม่ต้องส่งนะโอเค ถ้าไม่มีคำถามก็เดี๋ยววันนี้คงไม่ขอเช็คชื่อนะครับยกยอดไปแล้วกัน ครับ ก็เดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้าครับ ครับ โอเคครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ